สวัสดีจ้าพี่น้องอธิชามาแล้วคือเก่าเนาะค่ะ อัปเดตมื้อนี้สิพามาพี่น้องมาเบิ่งบักโม่บักโม่เหียนี่เห็นบ่ ปลูกไว้ เกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกไว้ <coughs> เนี่ยเห็นบ่ หน่วยใกล้จะสุกแล้วพี่น้องหน่วยบ่ใหญ่ดอกจ้า หน่วยกำลังซ้ำถ้วยเฮากำลังพอกิน เห็นบ่ ปลูกถิ่มไว้ เวลาเฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้กินก็มีแฮง พี่น้องจ้า กำลังเป็นหน่วยหลายพุ่นกำลังใกล้จะสุก หลายอยู่พี่น้องพุ่น กำลังสิสุก ปลูกถิ่มไว้ ปลูกนำกันก็มาเก็บกินนำกันอ้ายน้องเอื้อยน้อง มีกันอยู่3-4คนอยู่นี่ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อยู่หน้าลมตะกี้นี่อธิชาเก็บไปได้สอบหนึ่งแล้ว น้องสาวหลามาเก็บก่อนหมู่ได้หลายกว่าหมู่ มีไร่มีนาเกี่ยวข้าวแล้วตัดต้นข้าวแล้วไถปลูกไว้เสียบไว้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้หด บ่ได้หดน้ำบักโม่บ่ได้หดน้ำ หน่วยน้อยๆต้องลองแต่งแรงหน่วยซ้ำถ้วย หน่วยใหญ่ก็มีพี่น้องจ้าเบิ่ง บ้านนอกเฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ พี่น้องจ้าเบิ่ง หน่วยใหญ่หน่วยน้อยเพิ่นได้กินน้ำหมอกยามมื้อเช้า เพิ่นก็เป็นหน่วยให้เฮากิน ปลูกถิ่มไว้แห้งๆ เพิ่นก็ยังเป็นหน่วยให้เฮากิน พุ่นก็อ้าย มาเคียน มาใหญ่งัวเอาน้ำให้งัวก็แวะเก็บบักโม่ไปกิน อยู่หัวอยู่สวนเฮาปลูกไว้เสียบไว้น้องจ้า ลางเทื่อก็อธิชาก็สิอัปเดตวิดีโอสั้นๆให้เบิ่ง สั้นแหน่ยาวแหน่ ลางเทื่อบ่มีเวลา คันทำเนี่ยลางเทื่อมีเวลาจั่งซี้ก็ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง โอ้หน่วยนี่คือหน่วยงามแท้ มือแห้งแล้วบ่มือ เสียงดังปุ้งๆแล้ว ลายจางแล้วน่าจะสุกแล้ว ได้เบิ่งทักทายแฟนคลับข่อยแน่พุ่น <laughs> โอ้ยอิหยัง อัปเดตลง YouTube ได้นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้หมู่เบิ่ง โอ้ยโอ้ยพุ่นนะพ่อใหญ่น่ะมีแต่โอ้ยอย่างเดียวล่ะ เบิ่งพุ่นหลายพี่น้อง แต่คอจะแก่อยู่พุ่น หน่วยใหญ่เติบม่วนนั้นมีแต่หน่วยใหญ่ๆเพิ่นสิอยู่แบบว่าน้ำหมอกหลายช่วงน้ำม่วนนั่นน่ะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาปลูกหมูปลูกของกินของอยากจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อธิชามาแต่ถอนหญ้าผักหอมเปรย์ ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ บ่าย 3 แล้ว ทันได้กินข้าวเที่ยงอยู่ พุ้นน่ะ พ่อใหญ่นั่นไปเอางัวกินน้ำแล้ว หลายพี่น้อง ไฮ่นี่เป็นหลาย มื้อนี้บ่ทันสุก ปลูกทีหลัง มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งบักพริกกำลังงาม กำลังสิพอเก็บ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า